ครับแล้วเรามาดูนะครับความพร้อมของทีมมะละกอจัดที่จัดเตรียมมาวันนี้เรามาดูผู้เล่น ตัวจริงเจ็ดตัวของทีมมะละกอนะครับประกอบด้วยหนึ่งนะฮามี นะฮามีเนี่ยเป็นผู้เล่นผู้ทรงคุณค่านะครับซึ่งหายเจ็บกลับมาได้ในนัดนี้เป็นแมตช์แรกและคิดว่าจะเป็นผู้บัญชาการเกมกลางของทีมมะละกอ ตามด้วยกองหลังปราการหลังสุด แสนจะ แน่นปึก หมายเลขสิบหกของทีมมะละกอนะครับซาทีเค้กคนนี้รู้สึกว่าเขาเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาก็ยังไม่รู้นะครับว่าผ่านความฟิตมาได้ยังไงและอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองของมะละกอนะครับบอลฮิโตชิ คนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ารูปร่างจะท้วมๆไปหน่อยแต่ว่าความพลิ้วไม่ได้เป็นรองใครนะครับ ความหวังของทีมมะละกอเนี่ย คงจะมีอยู่ไกลๆนะครับจากการที่ได้เจอกับทีมกล้วยมาแข่งกับทีมกล้วยก็เสมอทีมกล้วยแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวครับโดนทีมกล้วยนำไปก่อนเท่านั้นเอง ส่วนมาในแมตช์นี้ก็คิดว่าเขาน่าจะเตรียมความพร้อมมาได้ดีพอสมควรที่จะสู้เขาได้ และเดี๋ยว เทปต่อไปเราจะมาดูทีมความพร้อมของทีมส้มกันนะครับ